สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะมีเพื่อนๆหลายท่านนะฮะก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะว่าอยากได้ซิกโบบ้างนะฮะเป็นการแนะนำเทคนิคในการเล่นซิกโบหรือไฮโลนะฮะก็คือลูกเต๋า3ลูกนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำกำไรให้ดูนะว่าเทคนิคประจำตัวในการเล่นซิกโบของผมนะฮะใช้เทคนิคอะไรบ้างนะฮะก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะลงทุนในเว็บ 1xBet นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีคาสิโนเล่นที่มั่นคงนะฮะก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้นะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็ไปสมัครแล้วก็อย่าลืมไปรับโบนัส 100% ด้วยนะฮะฝาก100ได้100นะฝาก 1,000 ได้ 1,000 บาทนะฮะก็คือโบนัสตัวนี้นะฮะโอเคเริ่มกันเลยนะฮะก็คือเข้าที่วันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นที่ค่าย GPI นะฮะก็คือค่ายขวัญใจของผมเองนะฮะก็คือ GPI นะฮะเทคนิคที่ผมจะลงทุนในวันนี้ก็คือลงซิกโบหน้า 9 หน้า 10 หน้า 11 หน้า 12 พร้อมๆกันนะฮะจะเป็นยังไงรับชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก็เข้าที่ค่าย GPI นะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะ เพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมฮะเลข 9 เลข 10 11 12 นะฮะอัตราการได้นะฮะอัตราการได้ก็คือลง 1 ได้ 6 นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆลง 10 บาท เพื่อนๆก็จะได้ 60 บาทนะฮะทำไมอัตราการจ่ายน้อยจังเลยนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมฮะเพราะว่าอัตราการเกิดอัตราความน่าจะเป็นที่มันจะออก 9 10 11 12เนี่ยมันมีเยอะนะฮะเมื่อมีเยอะทางคาสิโนก็เลยให้อัตราการจ่ายน้อยนะฮะนั่นเท่ากับว่าเราจะมีโอกาสชนะในเทคนิคนี้มากกว่าเทคนิคอื่นนะฮะมากกว่าลงตัวอื่นนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้นะฮะว่าเลข 9 เลข 10 เลข 11 เลข 12 คืออะไรนะฮะก็คือผลรวมของลูกเต๋า3ลูกเอามาบวกกันนะฮะสมมุติว่ามีหน้า 5 หน้า 3 แล้วก็หน้า 4 ใช่ไหมฮะก็จะเป็น9 10 11 12 ก็จะเป็น 12 แต้มใช่ไหมฮะเอามารวมกันนะฮะโอเควิธีการลงและวิธีการเดินเกมมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะว่าผมจะลงยังไงวิธีการเดินเกมเดินยังไงนะฮะโอเคเราเริ่มที่ไม้ละ10 บาทนะฮะก็ จะได้เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะฮะ ผมตอนนี้มีทุนอยู่ที่เท่ากับ 110,571 บาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า ท้ายคลิปนะฮะเราจะบวกกี่บาทนะฮะอันนี้ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเทคนิคนี้ยิ่งเพื่อนๆมีไม้ทบมากเท่าไหร่นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆมีโอกาสชนะสูงมากเท่านั้นนะฮะโอเคมาดูพร้อมกันนะฮะ ตอนนี้ออกหน้า 5 หน้า 6 และหน้า2นะฮะก็จะเป็น13 แต้มนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะฮะถือว่าเราแพ้ในเกมนี้ไปนะฮะ วิธีการทบเกมนะฮะเพื่อนๆอย่าทบคูณ2นะฮะถ้าเพื่อนๆทบคูณ2แล้วเพื่อนๆสักครู่นะฮะ30นะฮะ นี่นะฮะข้อดีของค่าย GPI นะฮะก็สามารถกรอกชิปลงไปตรงนี้ได้เลยนะฮะก็ ไม่ต้องกดชิป ซ้ำหลายๆ ครั้งนะฮะสะดวกในการลงชิปนะฮะ เพื่อนๆอย่าทบคูณ2นะฮะเพราะว่าการทบคูณ2เราไปชนะในไม้ไกลๆเราจะเสียกำไร นะฮะยิ่งไกลยิ่งเสียกำไรแต่ถ้าเราทบคูณ3เราจะได้กำไร ยิ่งไกลยิ่งได้กำไรนะฮะ ตอนนี้มี5 6 7 8 9 9 แต้มนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะเพื่อนๆชนะแบบง่ายๆนะฮะแบบเทคนิคนี้ เล่นกับทุนของเรานะฮะใครที่ทุนสูงนั่นเท่ากับว่า โอกาสชนะสูงมากนะฮะโอเคเราชนะแล้วนะฮะ นี่นะฮะกำไรเรามา 110,661 บาทนะฮะโอเค ครั้งนี้เราก็จะลงตาละ10 บาทนะฮะ เมื่อกี้ผมมีทุนเท่าไหร่นะครับผมจำไม่ได้ละ 100,500 กว่าบาทนะใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิด570ใช่ไหมฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมจะลงทุนโชว์เพื่อนๆสัก 3-4 เกมนะว่ามันจะ ทำกำไรได้จริงหรือเปล่านะฮะเทคนิคนี้นะฮะ6 7 8 9 10 11 11 แต้มนะฮะก็คือตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะชนะรัวๆเลยนะฮะเพราะว่าอัตราการจ่ายต่ำเนี่ยคาสิโนเขา คำนวณมาแล้วนะฮะว่า อัตราการที่จะเกิดหน้า 9 หน้า 10 หน้า 11 หน้า 12เนี่ยมีสูงนะฮะ เมื่อมีสูงนั่นเท่ากับว่าอัตราการจ่ายก็จะต่ำนะฮะเห็นไหมฮะกำไรตาละ 30 30 นะฮะก็ถือว่า ง่ายมากนะฮะผมเดินไม้ไกลสุดก็แค่ไม้2เท่านั้นนะฮะโอเคมาดูกันเดี๋ยวมาดูอีกสักเกม2เกมแล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทำคลิปนานนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะฮะในช่อง YouTube นะฮะแล้วก็ช่อง VK นะฮะ รบกวนติดตามไปด้วยนะฮะถ้าเพื่อนๆกดติดตามแล้ว เพื่อนๆเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับชมเป็นคนแรกๆนะฮะเทคนิคที่ผมแนะนำไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เอาไปลงทุนดูนะฮะ โอเค5 5 เอี่ยวนะฮะก็เป็น11แต้มนะฮะก็ถือว่าชนะรัวๆเลยนะฮะเทคนิคนี้ยังไม่ได้ทบไม้เลยนะฮะทบไม้แค่ ไม้2แค่นั้นนะฮะไกลสุดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นอีกสัก1เกม ก็ เพื่อนๆก็อาจจะดูว่ามันน้อยเกินไปนะฮะเดี๋ยวผมจะลงทุน ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีทุนเยอะๆนะฮะสามารถลง ไม้หนักได้นะฮะก็ลงแบบนี้นะฮะกำไรก็จะ300ในเกมแรกนะฮะถ้าไปชนะในไม้ที่2ก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าเราทบคูณ3นะฮะยิ่งชนะในไม้ไกลมากเท่าไหร่เรายิ่ง เขาเรียกว่าเรายิ่งได้กำไรมากเท่านั้นนะฮะมาดูนะครับ มั่นใจมากเลยนะฮะหน้า9หน้า10หน้า11หน้า12นะฮะ สามารถปรับ limit ตรงนี้ได้นะฮะถ้า limit เพื่อนๆไกลเกินนะฮะโอเคมาดูครับ อีกไม้เดียวนะฮะ12ตอนนี้โอ้ไปไกลเลยนะฮะ น่าจะไกลเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทบคูณ3นะฮะก็คือลงชิปตัวละ100ใช่ไหมฮะครั้งนี้ผมจะลงชิปตัวละ300นะฮะโดยวิธีก็คือการกรอกชิปนะฮะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะฮะจะกดชิปอย่างนี้ก็ได้นะฮะ1 2 3 1 2 3หรือว่ากด พิมพ์300เข้าไปแล้วก็ทีเดียวก็ได้นะฮะ กดยืนยันนะฮะวิธีการทบคูณ3นะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะเพื่อนๆอย่าทบคูณ2นะฮะถ้าทบคูณ2แล้วไปชนะในไม้ไกลๆเพื่อนๆอาจจะเสียกำไรในเทคนิคนี้ได้นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆทบคูณ3นะฮะเพื่อนๆชนะในไม้ไกลๆ เทคนิคนี้นะฮะสามารถทำกำไรได้เพิ่มทวีคูณนะฮะ โอเคมาดูนะครับว่าเทคนิคนี้อีกแค่ตาเดียวนะฮะก็จะเลิกเลยนะฮะ6เป็นเท่าไหร่ครับ6 7 8 9 10 10 แต้มครับเห็นไหมฮะเรียบร้อยนะฮะกำไรนะฮะเดี๋ยวมาบวกลบกำไรกันนะฮะผม ลืมไปนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆลองย้อนคลิปไปดูนะฮะว่าผมเอาทุนมาเท่าไหร่นะฮะ 11,570 กว่าบาทหรือเปล่านะฮะตอนนี้ 111,221 บาทนั่นเท่ากับว่าผมได้กำไรเยอะพอสมควรนะฮะในเทคนิคนี้นะฮะก็จำไม่ได้นะฮะว่า เอาทุนมาเท่าไหร่ให้เพื่อนๆย้อนคลิปไปดูนะฮะว่าผมได้กำไรเกมนี้เทคนิคนี้เท่าไหร่นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนออย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะเพื่อเวลาผมลงคลิปแล้ว เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปเป็นท่านแรกๆนะฮะเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ